ชีวิตสุดทุกข์ระทมวันนี้ สมัยก่อนลำบากยากไร้อืมปากกัดตีนถีบนะ สู้มาด้วยกันยายจ๋าเอ้ย คู่ผัวตัวเมีย อันนี้พูดถึงชีวิต ผัวเมืองไทยก่อนมาได้ผัวฝรั่งนะคะ ลำบากมาด้วยกัน อืม ตั้งแต่ จีบกันตั้งแต่เรียน นะ เอ่อสินสอดก็ไม่มีไปอยู่ด้วยกันนะคะ สับสร้างมาด้วยกัน ฝ่ายเมียเป็นสมองฝ่ายผัวเป็นแรงนะคะแรกๆก็ดูโอ้โหเจือหนุนจุนเจือเนาะจนมีฐานะที่ดีขึ้น มีบ้านมีรถ นะ มีงานทำนะคะร้านค้าขายของก็คือพอกินพอใช้ก็คือชีวิตอะจากปากกัดตีนถีบจนมีฐานะเออได้ที่ได้บ้านเพิ่มเติมสุดท้ายนะมีลูกด้วยกันสองคนเนาะผู้หญิงผู้ชาย ผ่านมาสิบห้าสิบหกปี ลูกก็กำลังเข้าวัยเลยกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเรียงกันเลยสองคนห่างกันสองปีเอ่อก็ได้มาตั้งแต่สามปีแรกนะฮะ ยายเป็นคนเลี้ยง เออเราก็ดิ้นรนทำงาน พออยู่ดีวันดีเมียก็ทำงานอยู่บ้านเนาะส่วนสามีก็ไปทำงานข้างนอกนะเริ่มแต่งตัวหรูขึ้นมีรถเท่นี่เนาะมีผู้หญิง จับได้นะฮะจับได้แล้วก็จะเป็นข้ออ้างว่าหลังๆมาเราก็ป่วยจริงนะฮะว่า ความสุขตรงนี้ไม่มี ไม่เคยนึกถึงชีวิตยามลำบาก เชื่อไหมว่าสุดจะทน สุดท้ายแล้วหย่าร้างกันแบ่งกันคนละครึ่งแต่ลูกก็อยู่กับเมียนะคะอยู่กับแม่ทั้งหมดเนาะเออสมบัตินี้แบ่งกันคนละครึ่ง บ้านเป็นของลูกนะคะแย่งก็คือเท่ากันอะที่ทาง สุดท้ายเขาก็ไปอยู่กับผู้หญิงบอกเลยรักสุดใจนะคะรักสามีเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วหัวใจเขากลับกลายไม่เป็นเราที่มีความสุขหัวอกของเราเนี่ยดิ้นรนเป็นผู้ผลักดันเป็นผู้ช่วยเหลืออ่าตือรือร้นก็คือสร้างมาด้วยกันนั่นแหละนะคะตอนนั้นน่ะเจ็บสุดๆอืมเจ็บสุดๆในหัวใจ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ กับชีวิตของเรานะฮะยามลำบากรักกันปันจะตุยแต่พอมีหน้ามีตาขึ้นมีสมบัติขึ้นกลับหาทางออกในแบบนี้ไปหลงผู้หญิงเสียเงินให้กับผู้หญิงตอนนี้ปัจจุบันก็แต่งงานอยู่กับผู้หญิงอะนะฝ่ายลูกเขาโตกันแล้วเขาบอกเลยว่าอ่า ตามใจแม่เอาที่สะดวกเลยนะคะก็คือไม่มีปัญหาแล้วก็เรื่องผัว เรื่องลูกไม่ปิดกั้นเนาะเขาก็ไปอยู่ฝ่ายของเขานะคะแต่ลูกอยู่กับเราเขามาหาได้ตลอดเวลาอืมความเจ็บปวดในตอนนี้ก็คือถอยหลังมารักตัวเอง จนณขณะ ปีพศ ตอนนี้หกหกแปดเนาะหกห้านะคะเมื่อสองปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาประมาณสองสองนะคะ เออ ก็มาได้คุยกับฝรั่ง มาได้คุยกับฝรั่ง อันเนี้ยคนเนี้ยถามยายจ๋าเลยนะว่าเป็นยังไงถ้าเราจะเดินสายนี้ เรามีงานเรามีเงิน อืม แต่ว่าจีบในออนไลน์ก็ไม่คิดว่าฝรั่งน่ะจะเข้ามาติดจริงๆ ก็คือแค่สนุกสนาน เพราะเราพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วเนาะ เอ่อ แล้วทีนี้ฝรั่งกลับรับได้ รับได้นะคะ ก็เข้าไปเจอลูกเต้า เข้าไปเจอลูกเต้า เด็กๆก็คือถือว่าชอบ และเราก็บอกเลยว่าฉันมีหน้าที่ดูแลแม่ ดูแลลูกเต้า ฉันไม่คิดที่จะมาอยู่ต่างประเทศ อ่า ถ้าเราเป็นแฟนกัน เธอจะมาหาฉันก็ถือว่าโอเคนะคะ หรือฉันจะไปเที่ยวบ้างก็ถือว่าโอเค แต่คิดจะมาอยู่เมืองนอกก็คือไม่มานะคะ อันนี้คือจุดปัจจัยอยากบอกทุกๆคนบางทีการมุ่งหวังยึดแต่ความรักเนาะ เออ ให้คิดถึงคู่แรกที่เราสร้าง ปั้นนะ มาจนเป็นตัวตนเขาเอ่อก็ยังเปลี่ยนแปลงไปนะคะ คนเราพอมีเงินมีทอง ความคิดมันเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปกว่าตอนที่ลำบากนะคะ ตอนนี้มีแฟนฝรั่ง มาเที่ยวเมืองนอกครั้งหนึ่งแล้วเนาะ ปีนี้ก็ว่าจะมาอยู่นะคะ อันนี้เพิ่งจะเขียนเข้ามา ปีนี้ก็ว่าจะมาอยู่นะคะ มาเที่ยวแค่เดือนครึ่งประมาณนั้นเนาะ ก็เหมือนเรามีงานการทำ เขาก็ถือโอเค ฝรั่งคนนี้อายุ หกสิบสอง เขาบอกว่าเกษียณแล้วจะไปอยู่ที่เมืองไทย แต่เราไม่เอาเข้าบ้านเรานะ อืม บอกเลยว่าเราไม่เอาเข้าบ้านเราก็คือไปเนี่ยก็คือพักผ่อนโรงแรมนะคะ ไม่เอาไปอยู่ที่บ้านเลยนะ มาเที่ยวเอาลูกๆเต้ามาเที่ยวทะเลเนาะ ไปภูเก็ตไปหัวหิน เป็นครั้งคราวเป็นอาทิตย์แล้วก็แยกออก ถือว่านิสัยโอเคเลยยายจ๋าดูเข้าใจดีอยู่ และเขาก็ support ให้อยู่นะคะ อืม ก็ในความคิดเขาถามเหมือนกันว่า เธอ ฉัน ฉันอยากแต่งงานกับเธอแล้วฉันอยากจะเอาเธอไปอยู่ต่างแดน ตัวเราบอกเลยว่าเล่าให้เขาฟังเลยว่าชีวิตฉันมีสามีคนเดียว มีพ่อของลูก ฉันเจ็บสุดใจ ความรักลำบากกันมานะ เออ ฉันไว้ใจเขาทุกอย่าง แต่สุดท้ายแล้วเขาก็นอกใจฉัน ฉันกลัว ฉันกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ ฉันไม่กล้าที่จะให้ใจเธอร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะสิ่งที่ฉันเจอเนี่ยมันเจ็บสุดๆนะ รักกันชอบกันมาตั้งแต่วัยเด็กเนาะ ตั้งแต่วัยเป็นสาววัยเรียนอยู่นะคะ จน มาสร้างหลักปักฐานนะคะ ในณขณะนี้ฉันก็อายุมากแล้ว สี่สิบ กว่าเช่นกันนะคะ อายุมากแล้วไม่คิดที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะฉันกลัวถ้าเธอคิดที่จะมาเล่นกับฉันอย่าได้เข้ามาเลยนะ ถ้าเธอคิดจะเข้ามา support ใจเนาะ ในส่วนหนึ่งฉันก็ขอบคุณ แต่ถ้าคิดจะมาล้อเล่นกับฉัน ฉันไม่อยากเจ็บอีก มันเป็นแผลที่พูดออกมาแล้วน้ำตาไหล ออกจากใจนะ ระหว่างผู้ชาย ผู้ชายเขาก็เลยบอกว่า อ่ะ เราก็เรียนรู้กัน ฉันไม่มาสัญญาให้กับเธอหรอกว่าฉันจะทำดีได้แค่ไหน ฉันทำเท่าที่ฉันได้ทำได้เนาะ เขาก็พูดแบบนี้นะคะ เอ่อ ผู้ชายคนนี้ก็ถือว่าทำงานดี แล้วก็ให้เงินเดือนนะคะ ส่งให้ใช้คุยกันทุกๆวัน เนาะ เวลาเขาไปอยู่ ไปบ้านก็จะไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ไปเจอลูกๆเต้าๆนะคะ ก็จะไปนอนพักโรงแรม เราก็บอกว่าไม่สะดวกเพราะบ้านมีเด็กผู้หญิงเนาะ แล้วก็ยายด้วย แล้วก็ลูกชายก็กำลังจะเป็นหนุ่มนะคะ ในหัวใจ แต่เขาก็เข้าใจทุกกรณี และหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ เปิดใจตรงเนี้ยก็คือฝรั่งเนี่ยยายจ๋าเอ้ยฉันมองผัวเธอเนาะในวิดีโอเขาคงใจดี เขาดูท่าทางเจ้านี้ก็ใจดีอย่างนั้นแหละ ยิ้มเป้ยนะ เด็กๆก็ชอบนะคะ ก็เป็นสิ่งที่อุ่นใจ แต่ถามว่าจะมายึดติดเขา เราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ ถึงได้กล้าพูดเต็มปากเต็มคำว่า เออฉันต้องการคน support ให้ชีวิตฉันดีขึ้นกว่านี้ อืมวันนี้ฉันยืนอยู่ตรงเนี้ย จากการที่หย่าร้างกับสามีเนี่ย บอกเลยเหนื่อยกับภาระที่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะเขาก็เสนอให้เนาะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมานี่ก็ถือว่าได้เงินเป็น สองแสน สามแสนแล้วนะ ภายในไอ้ตั้งแต่ปีพศสองพันยี่สิบสองนะคะที่เจอกันเนาะแล้วก็เวลาเขาส่งให้มันก็บางทีก็มี สองหมื่น บางทีสองเดือน สามหมื่น สี่หมื่น บางทีมันก็ไม่ fix ตัวนะคะแต่เราก็ไม่ได้เจาะจงแต่เราพูดทำนองว่าฉันต้องการคุณมา support นะคะและคำว่า support ก็คือว่าเงินทุกคนนี่คือการ เอ่ยขอเงินนะคะในมุมภาระของเราถึงแม้เราจะมีจำเป็นไหมเราจะต้องโชว์เขาทั้งหมดนะคะในหัวใจเออณปัจจุบันประสบการณ์เราทุ่มเราเทให้กับคนคนหนึ่งเนี่ยมันเคยผ่านมาแล้วนะอืมแล้วสิ่งที่เสียใจที่สุดก็คืออ่า เงินทองยังไม่เท่าไหร่ก็คือความรู้สึกนะเพราะผัวแรกเมียแรกเนาะเข้าใจว่าเจ็บปวดสุดๆนะแต่ประสบการณ์นั้นก็เป็นครูนะคะคนที่เข้ามาความดีนั่นแหละที่จะทำให้เรารักเขาได้ดีแล้วดีมาจากไหนดีไม่ใช่มาอยู่กับเราอืมมาให้เราปฏิบัติแล้วดีอย่างเดียวดีก็ต้องเป็นการ support ไม่ว่าทางเงินหรือทางไหนก็ตามนะคะนี่ก็คือจุดปัจจัยในการเอาผัวฝรั่งทุกคนอืมนี่ก็คือเทคนิคการพูด อ่ามาพูดเผื่อได้ถ้าไม่ได้เราก็ไม่ต้องเอา อืมนะอันนี้ก็คือแบบพี่เขาฝากมาเลยว่าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ต้องเอานะอย่าจ๋าติดปากเรียกพี่เนาะเออ เพราะชีวิตเป็นของเรานะถ้าวันนี้เรามีอยู่สิบ ถ้าเราได้ผัวเพิ่มเข้ามานะอันนี้พูดเลยว่าไม่ว่าผัวไทยหรือผัวฝรั่งสมมติว่าเรามีอยู่สิบบาท ได้ผัวไทยมันต้องมีเข้ามาบวกเพิ่มไม่ใช่มาใช้เงินสิบบาทของเราทุกคนและวันนี้เราไม่ใช่สาวน้อยที่จะมาเพิ่ม เรียนรู้ด้วยความรักกัดก้อนเกลือกินและ สร้างพื้นฐานขั้นต้นชีวิตกับใครนะเราหาผัวฝรั่งเพื่อที่จะมา support เพื่อที่จะมาต่อยอดตัวเราให้ขึ้นไป นี่คือความคิดของพี่เขานะคะของเจ้าของเรื่องเนาะอันนี้ถูก อืม ถูก อย่าลืมสิคุยฝรั่งอ่ะ คุยในออนไลน์อ่ะ โอ้หล่อจังรักเธอเลย แต่ความรักมันต้องสัมผัสมาจากข้างในปากเปล่าๆพูด มันไม่ใช่ แต่พอเรามาอยู่ด้วยกันแล้วหนึ่งความผูกพันสองความดีสามส่วนที่เขารับผิดชอบนะเออแสดงความคิดเห็นกระตือรือร้นในปัญหาที่เรามีเล่าให้เขาฟังนะเขาก็ช่วยเราได้ด้วยเงินที่เขามี มันก็แค่นั้นแหละทุกคน จริงๆ แต่ถ้าไม่ได้เลยก็ bye bye ตั้งแต่แรก ถ้าใครจะมาบอกว่าหาผัวฝรั่ง หวังความรักไม่ได้หวังเงิน อืม ถ้าเขาไปอยู่กับเจ้า นะ เจ้าจะเลี้ยงเขาเหรอ ถูกไหมอันนี้ยายจ๋าบอกเลยนะคะแต่มันอยู่ที่การเทคนิคและนิสัยของเขา ทุกคนถ้าฝรั่งไม่เห็นแก่ตัวเนี่ย ถ้าเขารักเราจริง ๆคำว่า support เราด้วยเงิน มันไม่ได้ยากเลยนะคะเพราะความรักของฝรั่งเนี่ยซื้อเราด้วยเงินอยู่แล้วนะคะในฐานะที่เอามา support ตัวเรา นะ อืม มีคำถามหลายคนเหมือนกันที่พูดอ้าวก็อยากได้เงินไปเจอความลำบากก็ต้องยอมรับสิเขาก็ยอมรับ อืม ทุกกรณีที่มาเล่าเขายอมรับนะคะเขาเอามาเล่าเป็นวิทยาทานให้คนได้เห็นหลายมุมมองว่าชีวิตถึงแม้จะเลือกผัวฝรั่ง เอาจริง ๆ ได้มันก็เป็นทางรอดที่ดีไหม มันก็รอดนะ รอดพ้นมาจากความทุกข์ในตรงนั้น ถึงแม้มาเจอปัญหาตรงนี้ อย่างน้อยก็ปลดล็อกทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในเมืองไทยเดี๋ยวทุกคน ถูกไหมอ่า เพราะชีวิตทุกคนไม่ว่าอยู่กับผัวไทยนะ ถ้าไม่กล้าออกมาก็ต้องทนทุกข์นะ เออ ยอมรับให้เขาไปมีอื่นอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่ได้นะ หัวใจถ้ายิ่งไม่มีพอ ผลประโยชน์ที่มันไม่มากกว่าการที่เราจะต้องทนอยู่ในจุดนั้นก็ไม่ทน ถูกไหมอืม นี่คือข้อความเป็นจริงนะคะ เหมือนกับได้ผัวฝรั่ง อ่าคำถามเนี้ยไม่ผิดนะว่าเลือกฝรั่งเป็นทางรอดที่ดีจริงเหรอยายจ๋าว่ารอด รอดจากปัญหาตรงนั้นมาต่อสู้ปัญหาตรงนี้ต่อนะ เพราะชีวิตมันต้องเรียนรู้สู้กันไปจนณสุดท้ายวินาที อ่า สวรรค์ให้มาห้าปีสิบปี หรือชีวิตสุดท้ายของเรานู่นแหละ นะ จริงๆ